อย่าถ่ายนะคะพี่อย่าถ่ายนะขอแล้วอย่าถ่ายนะคะ อย่าถ่ายเลย
หน้าไม่อายหน้าด้านปีหนึ่งแท้ๆเลยไม่ยืนถอดกระโปรงให้ผู้ชายดู น่าสมเพชจัง คิดจะแรดอ่ะกล้าๆหน่อยนะ <laughs> เฮ้ยพวกเราดูที่ว่าเด็กปีหนึ่งมันใจกล้ามานั่งโต๊ะพวกเราอ่ะเฮ้ย
นี่น้อง โต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะประจำของพวกพี่นะ พี่ว่าน้องไปนั่งโต๊ะอื่นจะดีกว่านะ
โต๊ะนี้ เป็นโต๊ะส่วนรวม ทุกคนที่จ่ายค่าเทอม ก็มีสิทธิ์นั่งมีสิทธิ์ใช้นะคะ
แต่โต๊ะนี้ ฉันจองและนั่งกันประจำเธอไม่มีสิทธิ์มานั่งตรงนี้เข้าใจไหม อุ๊ยไม่ตั้งใจมือลั่นไปหน่อย
ป้าคะ ทำไมป้าถึงทำแบบนี้ล่ะคะ นี่ แล้ว ทำไมป้าถึงได้แต่งตัวชุดนักศึกษาแบบนี้ล่ะคะ
แกเรียกใครป้าฮะ
นี่ กล้าไม่เรียกพี่จันว่าป้าได้ไง รู้ไหมว่าพี่จันเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ของที่นี่ เรียนที่นี่มาตั้งนานแล้วเว้ย
ใช่แกมาว่าพี่จันนะ
ก็ป้าหน้าเหี่ยวแบบนี้ ดูจากหน้าตา อายุก็น่าจะเยอะแล้ว ไม่คิดว่า ป้ายังเรียนที่นี่อีก แก่ขนาดนี้แล้ว ยังเรียนอีกเหรอคะป้า
แกว่าฉันแก่ไงฮะ
พี่จัน ใจเย็นๆนะครับ น้องเขาคงเป็นเด็กใหม่คงไม่รู้จักพี่จัน ปล่อยน้องเขาไปเถอะ
ดอนไม่ต้องมาห้ามพี่เลยอีเด็กคนนี้มันว่าพี่แก่พี่ยังตบสั่งสอนมันมันจะได้รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง
น้องรีบไปเถอะก่อนที่จะเจ็บตัว
ห้ามทำไมวะ
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว นี่มัน น้องคนสวยคนเมื่อวานนี่
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ไม่มีอะไรหรอก คือพวกพี่อ่ะอยากจะมาขอโทษน้องเรื่องเมื่อวานน่ะ
อืม คือพวกพี่รู้สึกผิดอ่ะ น้องโกรธพวกพี่ไหม
ไม่โกรธหรอกค่ะ
ถึง น้องจะไม่โกรธเนี่ย ยังไงอ่ะพวกพี่อ่ะก็ต้องมาขอโทษน้องอยู่ดีแล้ว นี่น้องจะไปไหนหรอ
ไปสอบค่ะ
เออ คือ พวกพี่รู้สึกผิดกับสิ่งที่พวกพี่ทำอ่ะ พี่ก็แค่จะมาขอโทษน้อง แค่นั้นแหละ งั้นพวกพี่ไปก่อนนะ
อย่าถ่ายนะคะพี่ อย่าถ่ายนะขอแล้วอย่าถ่ายนะคะ อย่าถ่ายเลยนะคะ
หน้าไม่อายหน้าด้านปีหนึ่งแท้ๆเลยไม่ยืนถอดกระโปรงให้ผู้ชายดู น่าสมเพชจัง คิดจะแรดอะกล้าๆหน่อยนะ <laughs> อุ๊ย กรรไกรหล่น
ไปไปไปดีกว่า
นี่แกจึงกล้าหน้าด้านมานั่งโต๊ะประจำชั้นอีกหรือไงฮะ
แล้วป้า มีปัญหาอะไรเหรอคะ
เฮ้ย นี่ กล้ามาเรียกพี่จันว่าป้าได้ไงฮะ
แล้วทำไมฉันจะเรียกอีกป้า ว่าป้าไม่ได้ล่ะคะ เขาเป็นพ่อแม่ของคุณเหรอคะ ฉันถึงเรียกไม่ได้ อายุแก่ขนาดนี้แล้ว น่าจะเป็นแม่คนได้แล้วนะคะ ยังจะกล้าทำตัว เป็นสกอยอยู่อีก
เมื่อวานนี้อายไม่พอไง เดี๋ยวฉันอ่ะจะเอาคลิปกระโปรงหลวงแกไปประจานทั่วมหาลัยเลย
นี่ป้าคะ การศึกษาที่ป้าเรียนมาตั้งหลายปีเนี่ย ไม่ได้ช่วยทำให้สมองของป้า โตตามอายุเหรอคะ เรียนมาจนแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย สมองเนี่ย ยังคิดไม่ได้อีกเหรอคะ
พี่จันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แกกล้าสาดน้ำใส่ฉันใช่ไหมแกกล้าสู้ฉันใช่ไหม
นี่ ป้าคะ แก่แล้วเนี่ยอย่ากัดแดะตอแหลมารังแกคนอื่นเลยนะคะ ใช้สมอง กับช่วงอายุที่เหลืออยู่อันน้อยนี้ของป้าไปในทางที่ดีจะดีกว่านะคะ หรือว่าถ้าป้าคิดไม่ได้เนี่ย จะให้ฉันช่วยให้ป้าคิดได้ เอาไหมคะ
แกกล้าทำกับพี่จันแบบนี้ได้ไงวะแกต้องโดน
ถ้าแตะต้องคุณไผ่แม้แต่นิดเดียว เจอดีแน่
ต่อไปนี้ ถ้าใครรังแกฉันอีก ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันจะไม่ยอม แล้วฉันจะเอาคืนให้สะสมเลย ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองดูได้นะ เดี๋ยวฉันขอตัว ไปเรียนก่อนนะคะป้า
นี่ วันนี้แม่แกกล้าสู้ฉันเมื่อวานเนี่ยแกยังร้องไห้กระโปรงขาดอยู่เลย
มันไม่มีใคร ยอมโดนแกล้งยอมโดนรังแกไปแบบนี้ตลอดหรอกนะคะ คนเรามีมือมีตีนมีสมองเหมือนกัน ถ้าโดนรังแกมากๆฉันก็แค่ลุกขึ้นสู้ก็แค่นั้นเอง คนที่ชอบกดขี่คนอื่นบ้าพลังเหมือนป้าเนี่ย จะได้เลิกทำตัวต่ำๆแบบนี้สักที และอีกอย่าง หัดส่องกระจก ก่อนออกจากบ้านบ้างนะคะ จะแลกทั้งทีเนี่ย ไม่ดูสารรูปตัวเองซะเลย
ใจเย็นนะครับพี่จันใจเย็นครับ ใจเย็นก่อนนะครับ
แม่งเก่งนักเหรอวะ
แผนของคุณไผ่ เยี่ยมจริงๆเลยนะครับ
ไปดีกว่า
คุณไผ่ครับ คุณไผ่ไม่ไปช่วยน้องฝาแฝดของคุณไผ่เหรอครับ
ถ้าฉัน เข้าไปช่วยน้องตอนนี้ น้องฉันต้องโดนแกล้งอีกแน่ ฉันมีวิธี ที่ดีกว่านี้ ฮัลโหล พรุ่งนี้มาเรียนได้ปกติแล้วนะ พี่จัดการให้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ พวกมันคงไม่กล้ามาทำอะไรน้องสาวพี่แล้วแหละ